สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินก็มาตามต่อแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบ้ให้73นะคะบน ออกล่างนะคะเราก็มาดูแนวทางกันต่องวดนะคะว่าเซียนใบ้นะคะจะให้เลขเด่นเลขวิ่งนะคะตัวไหน ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบงวดวันที่23นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบให้เลขเด่นบ่เข้านะท่านผู้ชมเด่น5รอง8นะคะงวดที่ผ่านมา เซียนใบเพิ่นเจาะ73นะท่านผู้ชมก็ บางครั้งเซียนก็เจาะพลาดนะคะเป็น7เป็นบนเป็นล่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ93 73นะคะก็ถือว่าเขาเลขในตารางคนนี้แหละท่านผู้ชมนะคะ เราก็มาดูกันนะคะต่องวดว่าเซียนใบนะคะเพิ่นจะให้ แนวทางนะคะ เลข เด่นนะคะเลขเด่นเลขวิ่งแล้วก็ในตารางท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเนาะนะคะงวดนี้เซียนให้ตัวใดมาเนาะแปลกๆได้บัดทีนี้เด่น4นะคะงวดนี้เด่น4เด่น4รอง7นะคะเซียนให้เด่น4รอง7นะคะ47นะคะ94งวดนี้เซียนให้เด่น4นะคะเด่น4เด่น4รอง7นะคะ ในตารางนะคะผู้ชมสังเกตว่าในตาราง มี4มี5มี7มี6มี9นะคะ เด่นนะคะเด่น4ก็มี46และ49เอาคนที่ไห่มาจังสิ46นะคะ49 7มี79กับ74นะคะสงสัยจะเป็น79และ74 4774นะคะประมาณนี้ละท่านผู้ชม3ตัวบนนะคะ3ตัวบน ตัวหนังสือก็บ่ค่อยสวยเนี่ยจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะ สวยสุดแล้วเด้ท่านผู้ชม <laughs> นะคะ467 479 459นะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ ใส่ละ2ตัวบนเพิ่นให้59 96 75 59 96 75แต่เบิ่งชุด4ตัวนะคะของเซียน เลขเพิ่นคือบ่มีศูนย์เนาะท่านผู้ชม เอาก็เอาตามเซียนนี่แหละท่านผู้ชมนะอันชื่นชอบนะคะก็ตามของเซียนแต่ละเซียน นะคะแล้วก็ ชุด4ตัว54 67บัดทีนี้ท่านผู้ชม เลขเรียง5 4 6 7นะคะแล้วก็6 7 6 7 7 6นะคะตัวนี้ ชุดล่างนะคะล่าง2ตัวล่าง2ตัวล่างนะคะให้65เด่นสุดๆนะคะ65และ54 54 45นะคะผู้ชมเราก็ไปกลับไปเบิ่งพิจารณานะคะ นะคะแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาเซียนใบ้เด่น4ร่อง7นะคะท่านผู้ชม47โอ้46 49นะคะ ในตารางมี4มี5มี7มี6มี9 7มี7 9 7 4นะคะ4 6 7 4 7 9 4 5 9นะคะชุด3ตัว2ตัวบน5 9 9 6 7 5นะคะ ชุด4ตัวนะคะ5 4 6 7 6 7นะคะตัวเด่น6 6นะคะตัวเด่น ล่าง65เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบของเซียนใบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่าน เหมือนเดิมก็ขอให้ปังนะคะต่องวดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เซียนใบ้คือเก่านะคะผู้ชมกดไลค์ให้นำเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ